สวัสดีทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองโขงคือเก่านะคะ อยู่กองครัวเมืองโขงเนี่ย อยู่กองครัวก็สิครึกครื้นแหน่จักหน่อย เพราะว่าเขาเจ้าซื้อปลาขายปลากันอึกกระทึกอยู่ แต่ว่าเราก็บ่ได้มาซื้อปลาดอก ว่าสิพาน้องนามข้ามไปพู้น หาดเดื่อ แต่ว่าไปบ่ได้ เนื่องจากว่าบ่มีเรือข้ามไป ลอยบ่
ลอยก็ลอย
อืม
สุดแขนพอ
<laughs> ตั้งใจว่าสิมาอาบน้ำเดะนี่ล่ะ เนี่ย ว่าสิมาเล่นน้ำของคักคักเพิ่นว่า แต่ว่าข้ามไปบ่ได้
แต่ว่าบ่ลงรอย
<laughs> ญ้อนมันบ่ลงรอยนี่แหละ เจ้าจั่งไปบ่ฮอด
เออ
แต่ว่าเราสิถ่ายบรรยากาศการหาปลาซื้อปลาอยู่ก้องขัวให้เบิ่ง อึกกระทึกนึกคะนอง ปลามีแต่โตงามงาม เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าเอาขึ้นมาจากน้ำใหม่ใหม่สดสด อื้อ เป็นตาสะออน สะพอว่าเขาเจ้าลำสีพันดอนใส่ว่าจั่งใด ลำสีพันดอนหั้นน่ะ
เจ้าปากสิ
<laughs> ค้างหม้อไว้ปลาเต้นขึ้นใส่เองว่าซั้น เปรียบเทียบว่าปลามันหลายอะเนาะ ช่วงนี้ปลามันขึ้น เขาเจ้าว่าเขาก็เลยพากันมาไหลมองตามลำแม่น้ำของเนี่ย เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศอันครึกครื้นนะคะ ในการหาปลาซื้อปลา แต่ว่าก็น่าเสียดายเนาะ บ่ได้ข้ามไปซ้ำ หาดเดื่อ ปีก่อนเรามานี่เราไปหาดลอนทาน แต่ว่าหาดลอนทานปีนี้เขาเจ้าบ่ได้ อั่น ปลูกเป็นตูบใส่หั้นนะ บ่ได้ให้คนข้ามไปเล่นหรือว่าไปอาบน้ำเบิ่งวิวอยู่เบื้องนั้น เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะคะ
เอาเด้
<laughs>
เอาเด้ ประมาณสี่ร้อยแล้วเด้อ
บ่ได้ไปจ้อย
สิบห้าโล มา
เอาออกให้ดูก็ติสองโลบ่
โอ้ย เอากองพลีมันเขาเอาตัวใหญ่หมดตัว
บ่ก็บ่ใหญ่ดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแปร ปลานี่ไว้ให้เจ้า
ป้ารุ่นเดียวกันเบิดนั่นแหละเพราะว่าปลามากมองอันเดียวกัน
ไปหาอันนั้นใหม่มาใส่ให้
โลเท่าไหร่ปลาอันนี้ไหน โลสหาอ๋อ มันจะสะออนเนาะ
เอาตัวใหญ่แล้วพี่ได้ตัวหน่อยก็บ่เอา
อยู่ทางเมืองนั้นเขาเจ้าก็สิหาปลากันอึกกระทึกอยู่ แต่ว่าอยู่ทางฝั่งนี่ก็สิแม่นซื้อปลากัน บ่ได้ข้ามไปหาดจอย มากินหมักตาลแทนก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเขาเจ้าขายหมักตาลหลายหลาย
กัดกินเด้อแม่นบ่เนี่ย
เอาเลยเลยแหละ กินทั้งเปลือกเขาจะว่า เพราะว่ามันมีใยอาหารสูง <laughs> ขายจังได๋เด้หมักตาลเพิ่น
ตานั้นถุงหกสิบพัน
ถุงหนึ่งสิบพัน ปอกให้กินเลยเลยบ่ แบบปอกจากหน่วยมันสดๆนี่ โอเค โอ้นี่เด้ถุงหนึ่งสิบพัน
เออแม่แม่นั่นน่ะ
อ๋อ บ่เขาอยากให้จะปอกไหม
โชว์ฝีมือในการปอก
<laughs> อันนี้ไม่ยังเนี่ย
น้ำตาลด้วยจ้ะ
โอ้น้ำตาล
อุ้ยใส่แบบตำสมมียังได้บ่
เออแม่แม่ได้อยู่
โอ้อยากได้
แล้วไปไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดขัวเฮ็ดจัง
เออ
ขัวเปิ้ขัว
เท่าไหร่เด้นี่
สามสิบ
เออเดี๋ยวสิซื้อก่อน
ลองดมมันสิหอม
อ๋อ ลองเบิ่งเบิ่ง
แบบน้ำตาลปี๊บอิหยัง
อันนี้ก็สิเป็นน้ำตาลก้อน
เออหอม
น้ำตาลน้ำอ้อย โอ้เป็นตาสะออน
อุ้ย ย่อยย่อย
ว่ากินเบิดเปลือกก็น่าสิได้อยู่ดอกมั้ง นี่อ้าวเดี๋ยวสิขอกินเบิดเปลือกโลด
กินโดด กินโดด มักไปมักมัน ทำไมมากินมันเปลือกกิน
เมาหมกตาลบ่รู้ว่าจะได้
มันได้ถูกแล้วเนี่ย ชัวร์มอจังได้
กินผู้เดียวผู้ที่สิบลูก เบิดเพิ่นเฮ็ด อืม อืมแซ่บขนาด
อ่อนดี
อืม อืม กินเบิดเปลือกสบาย
บ่คมบ่
อืม อืม
ยังไม่เปลือกหรือเปล่า
<laughs> เปลือกมันก็อ่อนๆเนาะ
แบบเปลือกมะพร้าวตัวมันเขาขูดออกมาเนาะ
แม่น
อืมกินแบบเปลือกกันก่อน อืม กรอบนอกนุ่มใน
<laughs> แม่น
อ่ะขมจังเลย
มันก็จะออกขมๆ
อืม
มันบ่บ่ขมแรงดอก
ผักกระแซ่บ
พอดีแซ่บ
อืม
เดี๋ยวเราก็สิกลับไปหม้องพักแล้วเด้อ เปิดมาเจอกันตอนนี้เราอยู่ไสน้องนาง
คอนพะเพ็ง
อืม อยู่คอนพะเพ็ง เดี๋ยวสิพาย่างลงไปเบิ่งน้ำตกตาดคอนพะเพ็ง ซึ่งว่าเราก็บ่ได้มาเป็นเวลาปีกว่าๆแล้ว มาปีนี้ก็คือปีเก่า <laughs> เงียบสงบคือเก่านะ เนื่องจากว่าบ่มีแขกมีคนนั่นเอง เดี๋ยวสิพาย่างลงไปเบิ่งวิวแม่น้ำตก แต่ว่าก่อนสิลงไปเบิ่งแม่น้ำตก เดี๋ยวสิไปไหว้พระก่อน
เทียนกราบไหว้เด้อลูกเด้อเพิ่นไหว้เพิ่นบูชาต้นไม้มณีโคตรมันกราบเพิ่นไหว้ลูกขอลาภขอพรพระกุมชุ่มเย็น
เท่าใดเดี๋ยวนี้
ชุดละสิบพันลูกแถมถูกพอ
อ๋อ เป็นชุด
ขันหมากเบงไปกราบไปไหว้ถูกของลูกกอง
เอาชุดหนึ่งอะเนาะ
เอาชุดหนึ่ง
โดยเลือกเอาโลดชุดหนึ่งเอาให้คู่หนึ่งตัวนี้มีตะอยู่นี่ลูก
แต่ทูปอยู่นี่ ที่เห็นอยู่เบื้องหลังนั่นก็สิแม่นต้นไม้มณีโคตรที่เพิ่นเอาขึ้นมาจากกลางน้ำ แล้วเพิ่นก็เอามาไว้อยู่นี่ เพราะว่ามันล้ม ก็เลยว่าเอาขึ้นมาไว้ เขาเจ้าว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้มณีโคตร ฟังแต่ชื่อก็รู้เนาะว่าศักดิ์สิทธิ์ มณีโคตร เดี๋ยวเราสิพาลงไปเบิ่งน้ำตกตาด ช่วงนี้น้ำก็บ่หลาย มันก็สิงามแหละ เพราะว่ามันเห็นอันขี้หินหลายๆหั้นนะ น้ำมันก็สิไหลตามซอกหินน่ะ แต่ก่อนต้นไม้มณีโคตรก็สิอยู่กลางน้ำอยู่พู้น ที่มันมีกาจับหลายๆหั้นนะ ผู้ใดเคยมาแหน่ช่วงที่ต้นไม้มณีโคตรยังอยู่กลางน้ำ ถ้าผู้ใดเคยมาก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ต้นไม้มณีโคตรเพิ่นก็เอาขึ้นมาไว้อยู่ตู้แก้ว อยู่โคกเนี่ย ไปล่ะย่างเรา เอาเกิบเราเด้ซะ เกิบอยู่เบื้องใด
เกือบฝั่ง
ไปเอาเกิบด่วน
ป้าตีนไปด้วย
อืม
ลงไปก็ได้เด้อเจ้า อ่า สองรูปก็ได้
โดน
แม่นบ่ อ๋อ ไปซั้น <laughs> นี่ ว้าว วี ไอ พี ขนาดเว้ย <laughs> มีรถมารับด้วยเด้อ แต่ละมื้อก็มีแขกมาหลายอยู่บ่
อ่า ช่วงนี้จะพอมี
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างช่วงนี้มันจะใกล้หมดฤดูแล้วมีแขกมา มาเล่นตรงไกล
อ๋อ เออ ๆ สุดเขตประเทศลาวอยู่แลนใต้ก็สิแม่นเมืองโขงแขวงจำปาสัก สุดเขตประเทศลาวอยู่แลนเหนือก็สิแม่นเมืองยอดอูแขวงพงสาลี และตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกตาดคอนพะเพ็ง แล้วก็สิมีอีกน้ำตกตาดหนึ่งก็คือหลีผีอยู่ที่ลอนคอน
ทุกคนรู้บ่ว่าเป็นหยังเขาจะเอิ้นว่าหลีผี เจ้าบ่ได้รู้บ่
บ่รู้คือกันเป็นจั่งใด
หลีนี่หมายถึงแบบแนวใส่ปลา ใส่ปลาใส่แนวเอาปลานะ
อะฮะ เออ
หลีหลีต้อนแม่นแนวใส่ปลาใส่หยังนี่แหละ
ลีตอนเนาะ
แนวไปโต่งเอาปลา
อือฮึ
แต่กี้หั้นมักใส่หลีใส่ต้อนเนาะ เอาปลานี่แหละ
เออ
บัดนี้มีผู้ชายคนหนึ่งนี่แหละเพิ่นมักมาใส่หลีใส่ต้อน ใส่มื้อทำอิฐหั้นได้อยู่ แต่ว่ามื้อที่สองมื้อที่สามไปก็บ่ได้ปลาบ่ได้บ่เห็นพอโตนี่แหละ เพิ่นก็มาเบิ่งอีกก็บ่เห็นอีก โดนมาเพิ่นเลยแบบคิดแบบคิดในใจว่า เอ้า เป็นหยังแบบปลาคือบ่ได้พอโตแบบแทนที่มันสิเข้าแม่นบ่โตหนึ่งสองโต
อืม
ก็เลยบัดนี้มาลักจอบเบิ่งแหน่มีคนลักเบิ่งบ่มีคนลักเอาปลาข้อยบ่เพิ่นก็มาลักท่าแหละ ท่าแหล้วจนฮอดค่ำฮอดมืด พอดีเห็นผีเนาะเป็นผีผีแบบผีกินปลานี่แหละจักแม่นเขาเอิ้นผีอิหยัง
อืม
ก็เลยผีหั้นมาจับกินปลาไปจนเบิดเพิ่นก็เพิ่นก็ไปเจอเพิ่นเห็นทางหลังน่ะเพิ่นคิดว่าคน
โอ้
เพิ่นคิดว่าคนเพิ่นก็เลยไปเจออ้าวว่ามึงนี่บ่มาลักเอาปลากูเพิ่นว่า
<laughs> เออ
แท้ๆบ่แม่นปิดหน้าว่าเป็นผีหมอก็ตกใจใหญ่แล่นมันก็ผีตัวนั้นก็เลยแล่นนำเพิ่น
โอ้
สิจับเอาเพิ่นมาเป็นผัวบัดนี้ผี <laughs> ผีผู้หญิง
โอ้ แสดงว่าผีผู้หญิง อ๋อ
แม่นผีกินปลาอิหยังแหละแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็จับเอาเพิ่นมาเป็นผัวอีหลีผีตัวนั้น
เออ <chuckles>
ก็มาอยู่ในถ้ำในโกนเงือบเงือบหินที่ว่าผีอยู่หั้นแหละเป็นเงือบหินแล้วก็มีน้ำก็อยู่นำผีหั้นแหละอยู่ในถ้ำหมอผู้ชายผู้นั้นก็อยู่จนโดนเติบหลายฟ้าหลายปีแล้วก็อยากเมือหาพ่อหาแม่เลยบัดนี้
เออ เออ อืม
ก็เลยว่าสิหาทางลักเมือบัดนี้มีมื้อหนึ่งผีตัวนั้นหั้นออกไปหากินนี่แหละ
เออ
ก็บอกเพิ่นก็เอาขี้หินหั้นมาตันปากถ้ำไว้บัดนี้ผีตัวนั้นก็ไปบัดนี้ผู้นี้ก็ผู้นี้ก็หาทางสิลักเมือก็ไปไง่หินหั้นออก
อะฮะ
ก็เมือแล่นเมือบัดนี้ผีโลดนำแล่นนำไปเห็นผีละรักเนาะแบบผีก็อ้ายอย่าเมือปะข้อย
โอ้
<laughs> เพิ่นก็รักเนาะผีรักหั้นนะ
<laughs> เออ
คันสิเมือก็สิเอาแบบสมบัติอิหยังให้อิหยังหั้นนะ
อืม นั่นแหละ
ก็เลยแบบไปเอาสมบัติมาให้ก็ให้เพิ่นเมือ
โอ้
เมือแล้วผีตัวนั้นก็สิแม่นตรอมใจตายอืมเพิ่นก็เลยว่า
<chuckles> ตายอีกแล้ว <laughs>
อันนั้นเนาะเพิ่นก็เลยอันนั้นเป็นเอิ้นว่าลี้ผีหั้นแหละ
โอ้
ดีของผีบัดนี้กลายเป็นดีของผี
โอ้ <chuckles>
หมอนั่นก็บ่กล้ามาใส่ดีใส่ตอนเลยเลยย้านก็เลยว่าลี้ผี
อันนี้เขาเจ้าว่าตายญ้อนความรักเนาะ เออ ถึงสิเป็นผีก็มีหัวใจ นั่นเด้ <chuckles> ก็คือว่าแหละ บ่ว่าผีบ่ว่าคนอยู่กันมาหลายฟ้าหน้าปี มันก็มีความรักความผูกพัน ว่าซั้น <chuckles> ขนาดว่าตายแล้วเทื่อหนึ่งก็ยังตายซ้ำอีกญ้อนตรอมใจ
ตรอมใจตาย
<chuckles> เออ ทั้ง ๆ ที่ตายแล้วเนาะ
อืม
อืม แต่ว่าพอผู้บ่าวจากไปตายต่ออีก เออ
<laughs> ข้อยก็งงคือกันจักแม่นเราไปเลยบ่จัก
เออ
จื่อแหน่บ่จื่อแหน่
<laughs>
ผีอิหยังคือสิตายก็งงคือกัน <laughs>
<laughs>
ผีสิ้นพระชนม์เอาสมมุติว่า
โอ๊ย เนาะ
โอ้ตายไปเกิดแล้วก็ว่า
<laughs>
<laughs>
ตายซ้อนตายซ้ำขนาดเนาะ
อืม บ่แม่นว่าตายไปเกิดแบบเออแบบตัดใจบ่ไปเกิด
อืม
ตัดใจจากผู้บ่าวได้
อืม
ผีตัดใจ
หั้นเด้ <chuckles> เขาเจ้าก็มาหาปลาอยู่เดะพู้น
อืม
นั่งเฝ้าอยู่ ไป เดี๋ยวสิย่างลงไปเบิ่งน้ำตกตาดแบบจ้ำจ้ำแคมน้ำเลย ช่วงนี้ก็น้ำมันบกแห้ง ย่างไปไสก็ได้สบาย มีตั้งแต่โขดหินนะคะ
อืม
ได้แล้วบ่หินหุบไคน่ะ
ยังหาอยู่ลองฮุกเบิ่งก่อน
<laughs> หุบเบิ่ง
ฮุกเบิ่งก็จักสิได้อยู่เบิ่ง
<laughs>
<laughs> ได้อยู่บ่
อย่าสิมาถูกู
ออกอยู่บ่ขี้ไค
โอ๊ยเนาะ
นึกว่าหนังเปิด
โอ๊ย หนังเปิกเบิดแล้วเดะนี่ โอ๊ยเนาะ